สวัสดีค่ะวันนี้ยายพามาเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคน มาเกี่ยวข้าวด้วยกันนะคะ มีผักบุ้งด้วยเดี๋ยวเก็บผักบุ้งไป นี่ผักบุ้งมีนะคะ เกี่ยวข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเขาไม่ให้กินข้าวใหม่ต้องรีบมาก่อน ยายพาไปเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคนข้าวเหลือง โอ้ยในข้าวเจ้าเสร็จแล้วนะคะ นี่ที่เขาเกี่ยวแล้วนะคะยายก็จะตามไปนะคะ ว่าเขาเกี่ยวกันอยู่ตรงไหนบ้าง เดินไปทางไหนเนาะทำไมแฉะจังเลย มานะคะ กระดูกสันหลังของชาติ นะคะ ทุกคน <laughs> นี่ร่มกันแดดก็มีนะคะ ทุกคน มาเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวนะคะ โอ้ยข้าวสวยงามมาก เดี๋ยวเขาไม่ให้กินข้าวใหม่ต้องมาดู ต้องมาช่วยเขานิดหนึ่ง <laughs> นี่รวงข้าวนะคะ มันถึงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันก็ดีนะคะ น้ำหนักมันจะดีมากๆเลยนะคะ นี่รวงข้าวนะคะ นี่ รวงข้าวจะไม่ค่อยมีน้ำหนัก เออมันเป็นน้ำหนักดีนะคะ แต่รวงมันเล็กนิดนึงนะคะ นี่เลยเกี่ยวข้าวกัน เอาถุงมือก่อน มีเกี่ยวจักอัน <laughs> โอ้ ป้าดเบิ่งคนเกี่ยวเข่ากันมือนี่ เกี่ยวข้าวนะคะ ลงแขกเกี่ยวข้าวกันทุกคนมาเกี่ยวข้าวนะคะ กระดูกสันหลังของชาตินะคะ นี่เลย เวลาทำก็ทำยากนะคะ ราคาข้าวมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ นะเกี่ยวแบบไหน นี่นะคะ เกี่ยวข้าวนะคะ โอ้ยฝาดแห้ง <laughs> ทุ่งนาเด่น นี่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาจะวางแบบนี้รอให้มันแห้งนะคะ แห้งแล้วเขาก็หอบ ก็มัดมัดมัดแล้วก็ไป ไปนวด ไปสี
อืม
เออ
เบิ่งเบิ่งคัก
<laughs> เกี่ยวข้าวนะคะทุกคนยายพามาเกี่ยวข้าวนะคะ
มาเด้อเกี่ยวข้าวนำกัน
เออ กว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดนะคะ มันจะลำบากแค่ไหน ก็ดูจาก การที่ทำดำนาไถนาทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเลยข้าวแต่ละเม็ดก็ กว่าจะได้กินโอ้เขาก็เลยสิเกี่ยวดากก่อย
มาไกลๆดิ
<laughs> นู่นอันนี้มันเป็นข้าวล้มนะคะทุกคนตรงนู้นจะเป็นข้าวตั้งๆนะคะข้าวตั้งๆจะเกี่ยวได้ดีกว่านะคะ นี่ บังเงายายใช่ไหม เกี่ยวข้าวนะคะหน้านี้หน้าเกี่ยวข้าวแล้ว กระดูกสันหลังของชาติข้าวแต่ละเม็ดมีคุณค่ามากๆนะคะ พยายามกินแล้วอย่าทิ้งอย่าขว้างนะคะทุกคน
กินโฟม
<laughs> อย่ากินโป่มนะคะต้องประหยัดกินว่าสั้นเพิ่นมา
ยอมยอมกิน
<laughs> รวงข้าวไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะมันจะเป็นบางๆแต่น้ำหนักจะดีมากๆนี่รวงข้าวนะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
เขาว่านว่ามันเขาดำ
ข้าวนาหวานนะคะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวยายให้ดูเขาเกี่ยวดีกว่านะคะ เกี่ยวข้าวนะคะ สี่คน นี่ ช่วยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอากาศดีๆนี่หูยเกี่ยวเพื่อนคักเด้อนี่เด้อ อ๋อนี่ต้นตะขบ <laughs> ข้าวแต่ละเม็ดมีประโยชน์มีคุณค่านะคะทุกคนมาเกี่ยวข้าวกับยาย ยายไม่ได้ลงมือเลยนะดูเขาเกี่ยวอยู่นี่แหละ
ผู้แพ้ใช่ไหมเนี่ย
นี่นะคะยายมาเกี่ยวข้าวนะคะ
ไม่เกี่ยววะไม่เกี่ยวเขาเกี่ยวกับว่าเขาข้างใน ไม่โจ
เขาจมให้เขาจมให้มาแต่ตัวเอามาเกี่ยวข้าวว่าสั้นเราบ่มีอย่างมาเกี่ยวเขาว่าสั้น
ใส่ใจเอา
ใจนะใจช่วยนะคะทุกคน ยายก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามมาช่วยกันเกี่ยวข้าวนะคะข้าวทุกเม็ดมีค่ามีประโยชน์มากๆนะคะ ก็อย่าอย่ากินทิ้งกินขว้างนะคะ ขอบคุณนะคะกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่มันลำบากแค่ไหน นะคะ
ตากแดดตากหน้าอยู่นี่แล้ว
เห็นไหมหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะเกษตรกรนี่จะรู้ดีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ ยายเกี่ยวข้าวก่อนนะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเขาไม่ให้กินข้าวใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ